ทนายครับขึ้น
มัดมือนะครับตอนนี้มีพยานนะฮะ
อ่าคุณได้ยินเขาพูดไหมถ้าทนายสมเกียรติขึ้นผมจะให้เกียรติไม่ขึ้นแต่ไอชิดมันบอกว่า
ขึ้น
อ่ะ นี่เห็นไหมครับต่อหน้าเป็นไงครับ
ผมไม่ให้เกียรติครับผม
นี่มันไม่อยู่นะครับเมื่อกี้มันโผล่มาแป๊บหนึ่ง
ดิ้นไม่หลุดนะฮะ ดิ้นไม่หลุดเลยนะมีพยานหลักฐานนะฮะ
นะ เมื่อกี้มันอยู่นิดนึงตอนนี้มันไม่อยู่ครับทุกท่าน
ใช่ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้น ชิดปากแปรจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโจทย์เอ้ยเป็นจำเลย
เป็นจำเลยครับ
จำเลย
เป็นจำเลย
เป็นจำเลยของทนายครับ
หมายเลขหนึ่งของผม
ใช่ครับไม่ให้เกียรติทนายขึ้นไหลครับงานตอนแรงมันขึ้นไหลแข่งครับ
อ่า
ได้ข่าวว่ามันจะทำร้ายรถทนายด้วยไม่ใช่เหรอ
ที่นายสมเกียรติขึ้นไหล
อ่าเมื่อกี้นี้ใช่ถูกต้อง
ฮะ
มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะเจาะยางรถผมสี่ล้อ
แต่เขาก็จะจำตัวยาวละสี่ล้อด้วย
นะ ดู
ฮะ
ดูดูความเร็วของมัน
นะครับผมได้ยินด้วยผมเป็นปัญหา
มันทำ มันทำคนไม่ได้
ใช่ครับผม
มันทำรถ
อืม
อ่า
ภาษายางรถสี่ล้อครับ
แต่เวลาไปเขาวงพี่ครับพี่ครับแหมนู่นนี่อย่าให้กูพูดนะไอชิดอย่าให้กูพูดนะ
นะครับนายสมเกียรติขึ้นไลฟ์ตอนแรงมันไม่ให้เกียรติผมเข้าไปดูนายสมเกียรติผมดูส้มพิจิตมันขึ้นไลฟ์แข่งทุกปี
อ่า อ่า นี่ นี่นี่แขกไม่ได้รับเชิญนะครับแต่เขาพูดความจริง
ใช่ครับผม
นะ
แล้วให้ทนายสมเกียรติขึ้นไลฟ์ครับยัน
อืม เขารังแกคุณด้วยไหม เขารังแกโจ้ไหม
ชอบรังแกอยู่ครับ
อ่า
เสือเด็กเจ้าน้ำเสือ
แล้วรังแกให้นายสมเกียรติด้วยยังขึ้นไลฟ์
อ่า
เด็กเจ้าน้ำ
ขึ้นแข่ง
งั้นเดี๋ยวเราจะวางแผนเล่นงานมัน
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะวางแผนเล่นงานไอชิด นะครับเดี๋ยวท่านทุกท่าน
ได้ครับ
ปล่อยลมยางคืน
คอยดูนะ
เดี๋ยวทำงานก่อน
เดี๋ยวตอนไหนไอชิดขึ้นไลฟ์ผมจะไลฟ์ไม่หยุดเลย
ปล่อยให้ท่านนายสมเกียรติขึ้นไลฟ์ครับให้เกียรติ
แล้วผมช่องของผมเวลาชิดขึ้นไลฟ์ผมจะมีการแจกของรางวัลฟรี
ได้ครับผม
ดีไหมดีไหม
ดีครับ
นะตามมา
ได้ครับ
ทุกท่านดูชิดพูดแล้วเบื่อก็ย้ายมาช่องโจ้
ย้ายที่อยู่ช่องที่นายสมเกียรติก็ได้ครับผม
อ่าสองช่องสองช่อง
สองช่องนะครับต้องให้
อ่ะคุณเห็นไหมคุณเห็นไหมเออเออ
ต้องให้ ต้องให้เกียรติทนายสมเกียรติขึ้นไลฟ์ครับรอบดึกเราค่อยขึ้น
เออ นะ
ใช่ครับผม
เพราะนั้นทุกคนอาจจะมองว่าชิดเป็นเด็กน่ารักเนาะ
แต่มันสร้างภาพ
อันนี้
เอาแล้วพิชิตโดนโดน
อันนี้
โดนแฉแล้ว
โดนโดนแฉครับโดนแฉ
อันนี้ อันนี้
แฉแล้วแฉแล้ว
แฉพิชิต
ขอโทษนะครับอันนี้ผมไม่ได้เตรียมกันเลยผมไม่ได้เตรียมกันเลย
สร้างภาพน่ารัก
โดนแน่ๆพิชิต
อยู่ดีๆก็เข้าขากันเฉยเลย
นั่น
นะครับ
ใช่ครับผม
นะชิดสร้างภาพเหรอ
สร้างภาพน่ารักครับนายมัน
กลางคืนกลางคืนนอนไหม
กลางคืนขึ้นไลฟ์แข่งกับที่นายสมเกียรติครับผม
ไม่แล้วดึกๆประมาณสักสี่ห้าทุ่มมันไปไหนมันมันนอนไหม
ไม่นะครับขึ้นไลฟ์แข่งที่นายสมเกียรติผม
ขึ้นไลฟ์อย่างเดียว
ใช่ครับ
ชีวิตเกิดอะไรแอบเที่ยวไหม มีแอบเที่ยวด้วยนะ ไม่กล้าพูด
ไม่กล้าพูดพูดไม่ได้
ไม่กล้าพูดเพราะ
แอบเที่ยวอยู่ครับ
ไปด้วยกัน
เพราะกูไปด้วย
ไปด้วยกัน
แอบเที่ยวอยู่แอบเที่ยวอยู่ครับ
พูดไม่ได้
เพราะไปด้วย
เขาไปด้วยกัน พูดไม่ได้ไป
อ่า
ใช่ครับผม
อ่า
ด้วยกัน
ไม่รู้มันได้ยินป่ะ พูดเสียงดังกันเนี่ย
แต่งานที่ไลฟ์มันไม่ให้
คือคนอย่างชิดนี่ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาเดี๋ยวรอบหน้าผมจะถ่ายวิดีโอมาให้ทุกท่านดูเนาะ
ใช่ครับผม
จับถ่ายคาหนังคาเขา นะครับเห็นข้างหลังไม่เอาด้วยต้องเห็นข้างหน้า
อืม
อ่านะครับ
งานที่ไลฟ์นายสมเกียรติขึ้นไลฟ์มันแกล้งเราครับผมเข้าไปดูไลฟ์สดที่ชิดบ่อย
อ่า ตัวป่วนป่วน มันป่วน
ปวดทั้งต้องทนายสมเกียรติครับมันจะปวดให้ลง
อ่าเห็นไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีประจักษ์พยานยืนยันทุกอย่าง
ผมให้เกียรติครับก็ผมไม่หินไลน์รอบดึกผมค่อยหิน
นะครับ อ่าอ่าเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ผมขอประกาศตัวเป็นศัตรูของชิดปากแปร
ต้องให้พี่นายต้องเกียรติก่อน เมื่อกี้ว่ามันจะปล่อยยางลบพี่ทนายสังเกตสี่ล้อเลยครับ
ในการ มันพูด
มันพูดเลยครับ
มันพูด
ใช่
ทุกท่านได้ยินไหมพยานบอกถ้ายางกูแบนเมื่อไหร่ไอชิดคนเดียว
อ่ะเราก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
ใช่ครับพี่ชิดปากแปรครับ
อ่ะ
เมื่อกี้
ถ้ายางแบนไอชิดคนเดียวเลย
ใช่ครับ
นะ
ยินไม่เห็นมันพูดอยู่นี่ครับ
นะ เราจะประกาศสงครามสื่อกับไอชิดปากแปร
ใช่ครับ
ถ้าวันนี้มีช่องทนายสมเกียรติช่องชิดจะต้องไม่อยู่ที่กกอก
ใช่ครับผม
ถูกต้องไหม
ต้องให้ต้องพี่นายสังเกตเห็นไลฟ์ต้องให้เกียรติครับผม
อ่า นั่นแหละ วันนี้ผมจะต่อสู้กับชิดด้วยการใช้สื่อสื่อสู้นะ
ใส่ซื่อสู้เลยครับผม
อ่าโอเค ช่องโจ้ตัวนี้
ให้ถึงนาย
ตกลงเปลี่ยนช่องแล้วเหรอ
เปลี่ยนช่อง
เกียรติต้องเลยครับผม
ตกลงเขาเอาเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองครับ เขาเน้นมาที่เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง โอ้เอาช่องโจ้
เบอร์สอง
Channel เหรอ
อืม
เหรอ
ใช่